สวัสดีค่ะ รู้จักอาร์ต พนิตนาฏ ลูกสาวแม่แอ๊ดโฉมฉายเก่งมากฝีมือไม่แพ้คุณแม่ ทำความรู้จักอาร์ต พนิตนาฏทายาทเพียงคนเดียวของแม่แอ๊ดโฉมฉายฉัตรวิไล นักแสดงรุ่นใหญ่ผู้ล่วงลับ ตำแหน่งล่าสุดคือผู้จัดละครเก่งไม่แพ้คุณแม่ทีเดียว ผู้จัดสาวอาร์ต พนิตนาฏฉัตรวิไลลูกสาวคนเดียวของนักแสดงอาวุโสแม่แอ๊ดโฉมฉายฉัตรวิไลที่ล่วงลับด้วยในวัย 73 ปี เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 20 มิถุนายน 67 หลังจากเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคเบาหวานที่โรงพยาบาลรามคำแหงนาน 3 เดือน อาร์ต พนิตนาฏปัจจุบันอายุ 46 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์วิทยาลัย จากนั้นเรียนต่อระดับปริญญาโทสาขา Cultural Management มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นอาจารย์พิเศษ สอนมหาวิทยาลัยระดับประเทศและได้ไปศึกษาต่อสาขา History of Theatre and Drama ที่ University of Rome LA จากประสบการณ์ด้านการพูดเป็นพิธีกรเป็นอาจารย์พิเศษสอนระดับมหาวิทยาลัย เธอได้เปิดสถาบันฝึกอบรมการสื่อสารสมัยใหม่ ทั้งการพูดการใช้เสียงปรับทัศนคติเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพ เรียกว่าเป็นคอร์สที่เด็กรุ่นใหญ่และผู้ปกครองได้ส่งลูกหลานมาเรียนกันเป็นจำนวนมาก ในด้านวงการบันเทิงอาร์ต พนิตนาฏคืออดีตบรรณาธิการข่าวบันเทิง เป็นพิธีกรรายการและปัจจุบันเธอคือผู้จัดละคร ที่มีผลงานเรื่องล่าสุดคือเว้าวอนรักทางช่อง 3 ที่ได้แม่แอ๊ดโฉมฉายมาเล่นละครเรื่องนี้ด้วย อาร์ต พนิตนาฏลูกสาวสุดที่รักได้เผย ความรู้สึกถึงแม่แอ๊ดไว้ว่า คุณแม่กับอาร์ตเป็นจิตวิญญาณเดียวกัน เราอยู่ด้วยกันเสมอ รักแม่ที่สุดความรักของเราอยู่ไปนิรันดร คุณแม่คือศิลปินของคนไทยทุกคน คุณแม่เป็นคุณแม่ที่ดีที่สุดของอาร์ต ขอแสดงความอาลัยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ